สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Taetae Gamers คนเดิมนะครับ ก็เริ่มไล่เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาเอาขนเลยดีกว่า เล่นไม่เป็น เดโว
โดนเปิดเลยเย็ดแม่เอาดิเอ็ด
อยู่กับฮอนนะครับ อยู่ในฮอนโหมด mid wars
เดวดึงเดวดึง
ฮอนโหมด mid wars ฮอนโหมด mid wars โอ้ย สุดสุด ถอยถอย
ได้ขึ้นมาได้เดโว
ถอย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  ด็อกเตอร์โชช่ำด็อกเตอร์โชช่ำ ก็นิดนึงนิดนึงไม่ได้โหดอะไรมากก็อยากจะบอกว่าก็เฉยเฉยอ่ะ
ขึ้นมาจะเดินมาเจอ
เดินบัง บัง บังว่ะเอ้า
เดินไว้เดินไว้
เฮ้ย บังดึงไม่ได้เลย
ตันว่าวอีกควายเอ็ด ไอ้ดึงเลยดึงเลยดึงเลยจิตสัมผัสเลยนะวิ่งไปล้วงเลย ล้วงเลย นั่นแหละล้วงเลยนั่นแหละสวน
แม่นจับวาง
โห
ไม่มีมานะ
เฮ้ยกูขอลุ้นเอาไปเลยเอาไปเลย
ก็รอสวยก่อน
กูขอ
ก็ไม่มีเหมือนกันก็จะเพิ่มเลือดเลยเนี่ย
ไอ้คุย
อะไร ก็เพิ่มเลือดเนี่ยไม่ต้องไม่ดึงงั้นไม่ดึงแล้ว
เออเดี๋ยวขอโทษขอโทษ ไอ้สัตว์ตายเลยเย็ดแม่ yes แม่ อ้าวเสร็จกูไอ้ควาย
ได้กันแล้วน้ำ
ไอ้สัตว์
เข่ง เข้าจริง
ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยวิ่งหนีทำไมวะเด
บอสเดย์ ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายแม่งหวัดไส้
เล่นกระบอดไปยัดแม่
<laughs> หมันไส้นะหมันไส้
กัดได้ไหมกัดได้ไหมได้ไหม
ไม่ช่วยไอ้สัตว์
ปึ๊บ ว้าวแดกไปกลับบ้านก่อน
ยกดิลูกพี่
<laughs> อะไรวะ บวกกระดาหมดทีมบ้าเลยนะ หนอน ถึงว่าทีมจะโหดเล่นบ้า เอานัดยกแล้วไปแล้ว มีเดสมองเองแค่นี้แหละ
Payback's a bitch.
เฮ้ยอะไรอะ
ฮุกดิฮุกดิ
เฮ้ยกูขอ เฮ้ยหวานนะ
กินเลยมันไส้ กินเลย แล้วไม่ใกล้นั่นก็หนีได้เชย โดนดึงอะดิ มาแล้วมาแล้ววิ่งเร็วแล้ว ไม่ใช่เพื่อนอ๋อโดนดึงไปพรุ่งนี้ ว้าวว้าว
ฮุกดิฮุกดิ
โอ้ยโดนตัน กินเลย กินเลยเป็นไง มันจะตายอยู่แล้วอะไรก็ไม่รู้ เสียเปรียบไป รอดแล้วหรอเนี่ย นี่ยิงอย่างแรง รักหน้า โอ้ยนานนาน ก็บอกครับเรโวกระจอกครับผมเล่นไม่เป็น ผมจะเล่นมันให้เต็มที่นะ
Double tap. Someone likes to get spanked.
น่ะดึงออกอะ อะไรวะ นั่นเหมือนไอ้นี่ไง Prisoner ดึงแล้วมันดึงเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย อุ้ยได้ติด แตก แตก
Hot.
แตก
Someone likes to get spanked.
แตก เอาวะ แตกเอาวะ
เฮ้ยหวานนี่หวานนี่
เอาว่า
เฮ้ยยิงหวานมันทิ้งดิ
ว่ามามามา เข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะไรอะไร อะไรเอ้ยเอ้ยนั่นไง มันถึกกว่าผมอีกเลย ต้องเอาให้ถึกกว่ามันนะแค่นี้แหละ ผมว่าคนจริง หนึ่งใกล้เนาะ หนึ่งไม่ไกลเลย ปึ๊บ นี่อ่ะ นี่ไงอ่ะ รอดเฉย รอดเฉย ผมอยู่ในโดนผมก็จะขอออกนี่กันเลยกัน เฮ้ยไม่โดน
Someone likes to get spanked.
ก็โหดปะล่ะ ถามโหดปะล่ะแค่นี้ โหดปะล่ะ ต้องโชว์ ซะหน่อย
Someone likes to get spanked.
โหดซะหน่อย มาโชว์โหดซะหน่อย
วิจันดิ
โดนเต็มเต็ม เต็มเต็ม เต็มเป็นไงเต็มเต็มเต็ม
Let me grab one of them.
เดี๋ยวจะโหดแล้ว
Let's do that again.
เกมนี้จิ๊บจิ๊บเลย
Blood will rain from the sky.
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ โดนแล้วจิ๊บจิ๊บ ก็4744ก็โดนที่แรกโดนขนาดก็นำก็โหด
Don't waste my time. I smell them. I won't take long. One step at a time. Invisibility. I smell them.
เอ้าใครล่ะ
Yummy.
ช่วยเพื่อนไป
Let me grab one of them.
โชว์หมดเลย
Undying suffering back to your master.
กลับมา
One step at a time.
ไม่ทัน ดึงไม่ทันโทษที
Let's do that again. I smell them.
Three kills already? Gets the double.
Regeneration.
I smell them.
แล้วก็เพิ่มปีดเพิ่มปีด
One step at a time. Yummy. You have already lost.
โอ้
Drives me crazy.
อ้าวอ้าว ไม่ยอมหรอก บอกแล้ว
Let's do that again. Yummy. My hunger drives me crazy.
อยากแรงจริง
Time and time again. I won't take long. Get over here. One step at a time. Have a taste. Blood will rain.
เตะ เตะ
Time and time again.
รอลัดรอลัดรอลัด
Undying suffering.
เดี๋ยวกู
Bow to your master.
เฮ้ยเฮ้ย
Come here.
โอ้ยมาโหดเหรอ
I smell
เอ้า
from the sky.
เอ้า อ้าวตัวอะไรก็ไม่รู้
Let's do that again. Get over here.
ความโหดความโหด
Undying suffering.
อ่า
Bow to your
อ่าโหดโหด
One step at a time. I smell them.
The Legion takes down a Hellborn tower.
เอ้า แย่งลุ้นเฉย
Don't waste my time.
ต่อไปก็ออกฮาร์ดเลย
Yummy.
ฮาร์ดเลย
One step at a time. Peace. Get over here.
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
Two souls.
โหดมันออกดูมาเกมก็ง่ายเลยโหดจริงๆครับโหดโหดจริงๆครับโหดจริงๆครับ โหดครับ
Let's do that again.
ตีนั่นหน่อย
Stop with your impatience.
หมั่นไส้ ผมก็นั่งตาไปแล้ว
I smell them.
แม่งเอาไว้เลยนะเอา ของมัน ดูสองอัน
Yummy.
ใครไปฆ่ามันได้วะ
I smell this.
โอ้ย
Of my pain.
ดูดิ เฮ้ยไม่ได้
I smell.
กูต้องหวานบ้านกูด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนตาย
โอ้
One step at a time.
ล้อเก็บดิผมมาล้อเก็บล้อเก็บ
Yummy. I smell them.
ล้อเก็บล้อเก็บ
You have already lost.
เลือดคือเริ่มไม่ลดแล้วอะ เปิดทิ้งได้อะ
Bow to your master. I smell them.
ผมไม่เคยเปิด ตายตายตาย ตาย แม่งเกิดจริง ยิงไม่โดนเลยนะ
ไอ้เฮียดุมตกสองอันเจ็ดแม่ เย้ยเฮ้ยไม่ต้องเข้าไว้เข้าไหนอะไม่ต้องเก็บหรอก
ขอโทษเก็บอันหนึ่งแล้วอะ
เอ้าไอ้เฮียเอ้ยมึงเก็บอัน6อันอะโอ้โหมึงเก็บอัน21ไอ้สัตว์เอ้ย
โชว์โหดไปดิโชว์โหดไปดิ
พวกคุย
I smell them.
แกเดี๋ยวมีคนมาเอาไป
เอาดิ ไอสัตว์ลืมดูเบ็ดแมวไอ้เหี้ย เดโวไปตายดิไอสัตว์
โอ้ให้ไปตายไงขอถือหน่อยดิเป็นบุญเป็นบุญ
เออ ควยเหี้ยตั้ง21อันไอสัตว์ damage เท่าไหร่นะ
เจ็ดนิดเดียวเอง
โห damage ห้อง700ไอสัตว์เดโว
โอ้โหโชว์โหดไปดิยืนตีตีสดอ่ะ ยืนตีอ่ะยืนตีอ่ะโอ้โห
ไอ้สัตว์
โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ยืนตี ยืนตี
ต่อไปมึงก็โดนยิงสองทีตาย
เรียบร้อยเดี๋ยวผมเรียบร้อย
หนีดิหนีดิหนีดิ
เจอรักหน้ายิง
เพิ่มเลือดก่อน โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยว่ะเรียบร้อยว่ะ
เรียบร้อยสัตว์ใครเก็บเท่านั้นแหละ
เก็บดิ ใครเก็บอ่ะ อ๋อพิซซ่าพิซซ่า
เฮ้ยหายไปไหนวะเฮ้ยกูเก็บเอง โอ้ย อีได้ไอ้เหี้ย
อย่างโหดอย่างโหด damage 700อ่ะ
I smell them.
เอาตีไว้ป่ะ
I won't take long.
ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเน้นถึก
Let's do that again.
ถึกไปเลย
Time.
ไปเลย
Let's do that again.
มาแล้วไอสัตว์เมากูแล้ว
Invisibility. Not escape
มา
โชว์ขึ้นไป
เฮ้ยดุม
เฮ้ยดูมดูมด้วย
กูเก็บเองกูเก็บเอง
เสร็จเจเลย
เฮ้ยเฝ้ากูดิเฝ้ากูดิ
แต่
ไม่นะ
ไม่นะ
พี่แต่ อ้าว
damage 1,200 ไอสัตว์
จอดับจอดับ จอดับ อะไร โหจังแล้วโหจังแล้ว โหจังแล้ว สวยงาม แล้วเก็บดู
Legion takes down a Hellborn tower!
สู้ damage เป็นพันน่ะ ใครจะไปสู้ได้วะ
เออ เดี๋ยวมึงมาคิวกูเองแหละมึงคอยดู
armor ทุบโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยหลังกูหลังกูไอ้สัส
ไหนเราไม่มีเลยอ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาไอ้สัตว์ ยิงหัวเลย
แม่งโหดนะน้ำเป็นพัน ดูสามอัน
เฮ้ยเฮียวอล์กว่ะ ว้าวกูแน่
เพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อยไม่ตายไม่ตาย
What the fuck
ไม่มีวันตาย
เฮ้ย
ขอบคุณที่จบชอบและใช่กดแชร์ ชอบชอบ